เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านน่ะ กลับด้วยกันไหม
โอ้พี่ ผมไม่อยากกลับบ้านนอกอะครับ
เดย์อะกลับบ้านมาอยู่กับแม่นะ ไม่ต้องไปหางานทำงานช่วยแม่อยู่บ้านนี่แหละ
อยู่บ้านนอกอ่ะ จะมีรายได้เหรอแม่
ฮัลโหล เดย์ลูก นี่วันหยุดเนี่ยเขาหยุดยาว กลับมาบ้านหาแม่นะลูก แม่คิดถึง เหรอ อยู่เวรเหรอลูก อืม เมื่อไหร่จะกลับมาหากันนะเนี่ยหึ งั้นก็ไม่เป็นไรจ้า แม่คิดถึงนะ รักลูกนะ จ้า ไม่กลัวแล้วจ้า
อ้าวเด
โอ้ย
แอบไปกินข้าวกับสาวที่ไหนเนี่ยฮะหรือไปกับแผนกอื่นทิ้งพี่ไปกินข้าวคนเดียวเลยนะ
โอ้พี่ พอดีผม ไปกินที่เซนมาพี่แวะไปซื้อโน้ตบุ๊กตัวใหม่มา
เอ้า
นี่ เอซุส
พี่ถอย iPad ไปเดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอเด
โอ้ iPad ก็ส่วน iPad ไงพี่นี่
อื
คอมไว้ทำงานไง
ม
เนี่ย ASUS VivoBook ก็เนี่ยดูดิ โอ้
เดก็คอมที่บริษัทเราก็มีนี่
โหพี่ ช้าโหลดงานก็ช้าเนี่ยเล่นเกมก็ไม่ได้ด้วย ตอนพักเนี่ยเล่นไม่ได้เลยเซ็งมาก
เก็บตังค์ไว้ได้บ้างนะเดเอ้ย
โอ้
เด
ครับ
ไหนดูดิ
ตรงพี่
เดี๋ยวนี้พี่ดูดิ
แกะยากมากโอ้ย slim มากพี่ ตัว body แบบบางอ่ะ
ดูดิดูดิ
อ่ะ
เฮ้ย
อย่างบางพี่
โอ้โหเดี๋ยวกันใจเย็นน้องเปิดออกเบามากเลยเด
โอ้ใช่พี่
โอ้ใหม่จริงๆนะเนี่ยดูสติ๊กเกอร์ดิเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ASUS
เออ
Intelligence Performance Technology
โอ้ประหยัดพลังงานได้40%หรอ
ใช่พี่เร็วขึ้นด้วย 40%
เฮ้ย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  โอเคน่าสนใจดีเด
ดูเดี๋ยวสวยมากสีเงินด้วย
แต่เบาด้วยนะ
เบาพี่
แจ่มเลยแจ่มเลย
เอาไปคาเฟ่ดูเน็ตฟง Netflix นั่งจิบกาแฟโอ้ชิวๆกินสตาร์บัคไปด้วย
อ่ะ
เอา
ดูค่ะ เด
ครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านอ่ะกลับด้วยกันไหม บ้านเดย์ทางผ่านบ้านพี่พอดีถ้ากลับด้วยกันนะเอารถพี่ไปคันเดียวประหยัดน้ำมันไงเอาตอนกลับก็กลับด้วยกันดีไหม
โอ้พี่ ผมไม่อยากกลับบ้านนอกอะครับ กลับไปก็ไม่มีอะไรทำอ่ะพี่นี่
ไม่กลับไปหาแม่เราบ้างเหรอวันหยุดต้องหลายวันน่ะแม่เราก็บ่นคิดถึงนะเป็นห่วงมากเลยพี่เพนน่ะ
เออ ผมว่า อยู่คอนโดดู Netflix เล่นเกมไปดีกว่าพี่
ตามใจกันแล้วกัน พี่อยากจะกลับแล้วนะ อยากจะกลับค่ำ วันนี้พี่กลับก่อนละงานพี่เสร็จละ
โอเคครับพี่นี
เราเสร็จหรือยังเนี่ย
ก็ใกล้แล้วพี่เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง
เอองั้นพี่กลับก่อนนะ
โอเคครับ
พี่เคลียร์งานพี่เสร็จแล้วล่ะก็เลยออกก่อนเวลา นะ จะฝากอะไรไปให้แม่เราไหมอ่ะ
เออ
ฮะ ฝากอะไรไปไหม
อืมไม่มีอะครับพี่
ตามใจก็แล้วกันไปละ ไปนะเด
ครับพี่
โชคดีโชคดี
สวัสดีครับพี่นี
จ้ะ พี่เพน พี่เพนอยู่บ้านไหมเนี่ย
อ้าวน้องนี้มาก่อนลูกมานั่งก่อนมานั่งก่อนเอาเดี๋ยว
พี่เพนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห กล้วยน่ากินเชียว
เอากินสิกล้วยจากสวนนี่แหละอ้าวกลับมาหาแม่เหรอ
จ้ะ
เออวันหยุดหลายวันนี่นะเนาะ
ใช่หยุดหลายวันก็เลยกลับมาหาแม่พี่
อ้าวแล้วไหนอะเจ้าเดย์มันมาด้วยหรือเปล่าฮะ
เออ เอาพี่พอดีมันเป็นวันหยุดยาวอะพี่มันหยุด5 วันใช่ไหมแล้วไม่มีใครเฝ้าออฟฟิศไงก็เลยเป็นเวรเจ้าเดย์มันเฝ้าออฟฟิศพี่กลัวของหายด้วย
เหรอ
พี่แต่มันฝากของพี่ถึงมาถึงพี่ด้วยนะ
เหรอ
ใช่
แล้วเออ ทำงานหนักอย่างเงี้ยคงผอมน่าดูละสิเนี่ย เอาน้องนี
เออทำงานหนักอยู่พี่ทำงานหนักอยู่ ก็ โอเคอยู่นะพี่ ไม่ต้องห่วงมันหรอก
คิดถึงมัน มันไม่ได้มาหานานแล้ว งานเยอะเนาะ
งานมันยุ่งนะพี่ยุ่งจริงๆ มันคงอยากเก็บเงินเก็บทองแหละพี่
พี่ก็อดเป็นห่วงมันไม่ได้นะ กลัวมันผอมมัวแต่ทำงานจะกินจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย นี่น้องนี ฝากดูเจ้าเดย์มันบ้างนะคนบ้านเดียวกันนะน้องนีนะ
จ้าพี่
ไปไปกลับบ้านกลับช่องไปหาแม่เร็วๆนี่กล้วยเอากล้วยไปด้วยนะเนี่ยกล้วยจากสวนเลยนะเธอเนี่ย หวานอร่อยเชียวน้องนี
จ้าขอบคุณพี่เพนมากนะ
จ้าจ้าจ้า
อ่ามันบอกว่ามันรักพี่เพนน่ะ ฉันมาบอกแค่นี้แล้วฉันจะไปแล้วนะพี่เพนนะ
ลูกชายฉันลูกชายคนเดียวของฉัน
ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกนะพี่นะ
ขอบใจนะน้องนี
จ้าพี่ไปแล้วจ้าพี่
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าเอากล้วยไปด้วยนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะกล้วยโอ้โหสวยมากเลยพี่
จ้า
นี่อะไรยะบุกรุกเข้ามาบ้านฉันทำไมเนี่ยฮะ
พี่นี
อะไร
ทำยังไงดีอะพี่ผม คิดเลยไม่ออกเลยพี่ ชีวิตผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยพี่รถผมก็โดนยึด เงินก็ไม่มีผ่อนคอนโด เดี๋ยวก็จะโดนยึดตามมาพี่
เด พี่ว่าจะกลับบ้านนะไปอยู่กับแม่ เรากลับบ้านไหมไปหาแม่อะไปตั้งหลักกันก่อน
โหพี่กลับไปทำไมพี่ กลับไปก็อดตายสิครับ ที่บ้านนอกอะนะจะมีงานอะไรให้เราทำพี่
เดี๋ยวเอ้ย หมูหมามันยังไม่อดตายเลย นี่เราจะกลัวอดตายได้ยังไงกลับไปบ้านนอกอ่ะบ้านเดย์ก็มีข้าวเต็มยุ้งฉางจะไปกลัวอะไรผักก็มีกล้วยก็มีเด
โหพี่ ผมไม่ใช่หมูนะ ที่กินผักอย่างเดียวอ่ะแล้วจะไม่อดตาย
เออนะเชื่อพี่เถอะไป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 อ่ะ เอารถพี่ไปไปเก็บของนะเก็บของเสร็จแล้วกลับมารับพี่ด้วย ไปเถอะนะเชื่อพี่ไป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 คิดมากอยู่นี่ก็ไม่มีคอนโดอยู่แล้วก็ไม่มีแล้วไปตั้งหลักกันก่อน พี่เพน อยู่ไหมเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าว น้องนี่ทำขนมอยู่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่เพน
เอามาเยี่ยมแม่เหรอ
พี่ รอบเนี้ยฉันคิดว่าคงได้กลับมาอยู่ยาวล่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็บริษัทนี่สิปิดตัวเรียบร้อย
อ้าว แล้วเจ้าเดล่ะ
ดูสิฉันพาใครมาด้วย
เด ลูกเด
สวัสดีครับแม่
เด มาแล้ว
โห ไม่เจอกันนาน
โอ้ ย
หมดหน้าที่แล้วฉันกลับก่อนแล้วนะ
ขอบใจนะน้องเด
ที่นี่ของครับ
จ้าจ้าจ้าไปหาแม่ฉันก่อนละ
เดี๋ยวมาพักทานข้าวนะเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน
จ้าจ้าพี่เพ นจ้า
นี่เธอโอ้ยคิดถึงมากๆเลยเนี่ย
โหแม่มาแค่2-3 วันเองเดี๋ยวหางานได้ผมก็กลับแล้ว
อย่าเพิ่งพูดเลยไปเก็บข้าวเก็บของเลยมากินข้าวด้วยกัน
มาให้
เร็วเร็วเร็ว
ขอข้าวไข่เจียวนะแม่
โอ้โหแกงแคไก่อร่อยกว่าตั้งเยอะลูก เด้ลูก
เฮ้ย มีอะไรครับแม่ โอ้ยตื่นเช้า
อากาศดีไหม
ง่วงมาก
นี่เด อยู่บริษัทอะ ทำงานบริษัทได้เดือนละเท่าไหร่
ก็20,000นะแม่ เนี่ย ผมก็ กำลังหางานใหม่อยู่อะแม่ ไม่รู้ว่าเขาจะรับไหม
เอางี้ เดย์อะกลับบ้านมาอยู่กับแม่นะ ไม่ต้องไปหางานทำงานช่วยแม่อยู่บ้านนี่แหละแม่ให้เดย์เดือนละ20,000
20,000เลยเหรอแม่ แม่เอาเงินมาจากไหนเนี่ยอยู่บ้านนอกอ่ะ จะมีรายได้เหรอแม่ ผมรู้นะว่าแม่อยากให้ผมอยู่กับแม่ ผมรู้สึกอึดอัดอะแม่
เอานะ ช่วยแม่สัก2-3 วันถ้าเกิดว่าเดย์หางานทำได้อะค่อยกลับไปทำงานแต่ตอนเนี้ยอ้าวตาก้าไป หมวกไปช่วยแม่เก็บดอกอัญชันไปเร็วเร็วเร็ว
โอเคแม่
อ่ะลุกลุกลุกเร็วเร็วไป อ่ะหมวก ใส่หมวกด้วยลูกไป มาลูกมาตากให้เสร็จนะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปส่งให้พี่โอ้ยแค่นี้เองลูกมา
ร้อนมากแม่
ชั้นบนนี่ต้องตากให้หมดเลยนะนี่นะแล้วก็รูดซิปแล้วก็เอาไปแขวนตรงนั้นเลยนะลูก เอาอย่างนี้ใส่เลยกรอบใส่เลยอย่างนี้ลูก
ไปแล้วแม่อย่างนี้ใช่ไหม
กระจายกระจายอย่างนี้นะโอ้ร้อนเหมือนกันวันนี้แดดแรง
เรียบร้อยแม่
เอาละรูดซิปเลยแล้วเสร็จแล้วก็ ไปเลยไปแขวนตรงราวนะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็เก็บได้เลยเขาแห้งเร็วมากถ้าแดดจัดๆอย่างนี้นะลูกนะ
นี่ครับ โอ้ย
เอาไปนู่นนู่นนู่นแขวนราวตรงนู้นนี่แดดจัดๆตรงนั้นนะลูกไปเลยยาวไปเลยไปเลย
หนักมาก ตรงนู้นเหรอแม่
แล้วค่อยมาพักนั่งพักกินน้ำกินท่ากันอ่ะ
ผมเองแม่
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอามันไอ้ให้มันเท่ากันสิเอาฝั่งนี้ให้มันมีสองเส้น ฝั่งนั้นก็สองเส้นนะ มันจะได้ balance กัน พอดีพอดีกันนะ นั่นแหละ
โอ้แม่ร้อนมากเลยเมื่อกี้
<laughs>
อะไรอะแม่
อันนี้ดอกอัญชันตากแห้งไงลูกของเมื่อวาน ที่ตากเนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกเอาไปส่งให้พี่มินนะ เขาสั่งประจำเลยลูกเมื่อกี้เขาก็โทรมาเร่งแล้วลูกว่ามีของไหมเนี่ยเอาไปส่งเขาเขารีบใช้นะลูกนะ
โอ้อ๋อพี่มินที่ขายมาล่าหน้าวัดไหมแม่
ใช่พี่มินคนนั้นแหละไปเอาไปส่งพี่เขา
อ๋อเก็บตังค์ด้วยไหมอะแม่
เอาเก็บตังค์สิต้องเก็บตังค์ด้วยไปเลยไปเลย
เท่าไหร่อะครับ
พี่เขารู้ ไปเถอะไปเถอะ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวมานะแม่
ครับครับ
พี่มินครับ พี่มินครับ เอาอัญชันมาส่งครับ อันนี้ครับพี่ ขอบคุณครับ แม่อะ
อืมจ้าขอบใจจ้า
500 ทำอะไรอะแม่
อ่ะเร็วๆสิเดเนี่ยเขาสั่ง500ใบเนี่ย กระทงใบตองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้วเนี่ยเร็วๆเร็ว
โอ้ พับยังไงอะแม่
ๆนี่มานี่มานี่เลย ก็หันมาคว่ำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เข็มกัดมาใส่
โอ้แม่
เอาพับจีบตรงนั้นสิ
โห อย่ารีบดิแม่ดูไม่ทันเนี่ย
พี่เพน
เอาสิเอาล่ะ น้องนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
เดเป็นไงบ้าง
โหก็งานหนักนิดนึงอ่ะ
โอ้โห
พี่
เอาทำด้วยทำด้วย
พี่เพน แม่ฉันให้มากระทงใบตองอ่ะ500อันเสร็จหรือยังพี่เพน
ยังไม่เสร็จเลยน้องนีเดี๋ยวพี่จะเร่งให้น้องนีนะเอาแล้วใช้เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
เอาเหรอ ใช้พรุ่งนี้
ใช้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่ำๆน้องนีมาเอานะ
ได้อะนี่ค่ากระทง1,000 500อันนะพี่
เดี๋ยวอ๋อจ้าขอบใจนะ
พี่เพนแล้วนี่ค่าผักนะที่ไปขายเมื่อวาน
เมื่อวาน
รอบนี้ได้เยอะนิดนึง
ได้ตั้งพันนะเนาะ
แม่ฉันบอกว่าลูกค้าชมใหญ่เลยว่าปลูกผักสวย
โหแม่
ก็ผักตามฤดูกาลแล้วน้องนีอุ้ย
ครึ่งวันแม่ได้2,500แล้วเหรอแม่
จ้า อ่ะทำด้วยทำด้วยพูดด้วย
โอ้ยเจ้าเดย์แม่เราอ่ะเขาเก่งจะตาย วันๆนะปลูกผักขายได้ตั้งหลายพันแน่ ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องลางานอยากทำตอนไหนก็ทำอยากพักตอนไหนก็พัก เป็นไงสบายไหมเดย์ ไม่รู้นะว่าคนที่อยู่ในเมืองอ่ะหรือคนที่อยู่บ้านนอกกันแน่ที่จะอดตายก่อน ฮะ พี่เพนฉันไปก่อนแล้วนะพี่เพน
อ๋อจ้าน้องนี
แล้วเดี๋ยวตอนค่ำๆฉันมาเอานะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่เร่งให้นะโอ้จ้าจ้า
นี่ไปช่วยแม่ฉันทำขนม จ้าพี่เพน
โหแม่
อืม
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยอยู่บ้านปลูกผักขายก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะแม่ เนี่ยครึ่งวันก็ได้2,500แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะแม่
ทีเนี้ยลูกอาจจะกลับมาทำงานกับแม่ได้ยังเดือนละ20,000โบนัสสิ้นปีก็มีให้ด้วยนะ
โหทำสิแม่ผมไม่กลับไปทำงานในเมืองแล้วแม่ขอบคุณครับ
เออนี่นี่นี่มัวแต่กอดกันอยู่นั่นน่ะไปไปไปเร็วเร็ว พี่นีเขาจะมาเอาแล้วเนี่ยเร่งอยู่เนี่ยอุ้ย
500ใช่ไหมแม่
500เร็วเร็ว
โห 500ชิ้นเลยเหรอ
เนี่ยตังก็ให้มาแล้วเนี่ย นี่อย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ขนาดนี้เอาพับเข้าไปข้างในเอาเร็วเร็วเร็ว